ไอ้เกลือนะไอติม ไอติมเกลือ
นี่แน่นอนเลยกระสัง
ครูบ่นี่ก็ครู
กระสังอ่ะ มะเขือพาเพลินทางกระสังสาวมะเขือพาเพลินเนื้อปากหวานจริงๆเนี่ย
หวานมันน้ำตาลเนอะ วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาทำอะไร โมติเลย
โมดีเลย
โมติเลย
ว่า
ไม่รู้ว่าดาวร้ายเนี่ย
ดาวร้าย
ดาวร้ายดาวลิ้น
ดาวมหาลัยดาวสวย สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง และก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านทางช่อง
YouTube และกระ
วินัยสุทธิ
ตังซาวีสอง
ช่องวินัยสุทธิด้วยนะครับผม
แล้วก็ มะเขือพาเพลิน
หลายช่องนะ โอ้ เดี๋ยว วันนี้มาวัด กระทมนะครับ กระทมวนารามตำบล นาบัว อำเภอเมืองจังหวัด สุรินทร์นะครับผม โอ้ ช่วงนี้ลิขสิทธิ์นะครับกำลังไล่เลยเนี่ย พาชมบรรยากาศนะครับ ในวันนี้วันที่ 18 นะครับเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ ที่นี่นะฮะก็จะมี งานนะฮะลอยกระทง บางคนถามว่าทำไมกระทงลอยกระทงเพิ่งจัดงานนะครับ ก็
เป็นเซอร์
เขตตรงวัด กระทมวนารามนี้ได้จัดนะครับหลังเขานะฮะ เป็นงาน ลอยกระทงหลังเขาเลยนะครับผม แอดมินก็มาทุกปีนะฮะ มาทุกปีปีนี้ก็มาปีที่แล้วก็มาปีก่อนก็มาครับมาติดต่อกันแล้ว นะครับ ปีนี้นะฮะจัดแสงสีรู้สึกว่าจะน้อยนะครับ ที่สถานที่ลอยกระทงตรงนี้นะครับ โอ้ <laughs> มาฮู้อะไรฮู้เอาจนตกใจเลย เดี๋ยวเดินดูนะครับผม วัดจะจัดงานหลังเขานะครับเรื่อง งานลอยกระทงครับ นี่ฮะบรรยากาศหน้าวัด นะครับผม นี่สอยดาวฮะมีแต่รางวัลไม่รู้จะเยอะครับสอยดาวฝั่งนี้ก็เป็นสอยดาว นี่ครับ นี่ครับหน้าวัด วัดกระทมมนารามนะ ไป เข้าไปหน้าวัดโอ้ในวัดไม่ใช่หน้าวัด ยืนหน้าวัดเราต้องเข้าไปในวัดนะครับ ปีที่แล้วจะเป็นหน่วยของ D559 ฮะ ปีนี้ เอา D955 นะครับมาลง โอ้ร้านค้านะครับก่อนเข้าเลย นะครับ พูดน้อยๆนะฮะ เข้ามาในวัดแล้วฮะ ตอนนี้ นี่ โอ้มีแต่เสียงเพลงเลยวันนี้ นี่สาวสวยสวัสดีครับ
ยังไม่สวยเลยตอนนี้ดึกๆสวย
ดึกๆสวยกว่านี้เนี่ย
แต่ตอนนี้ยังไม่สวยค่ะ
อ๋อ
กำลังห่วยๆเลยจ้ะ มาไหมอ่ะ มาทำไมกัน
มาเดินเล่นมาเดินเล่น
คิดว่าจะมาลิดเหมือนตะลิด
<laughs> ไม่ได้มาลิด
มาหาจีแม่ค้าสาวๆตัวนี้
ไม่เอาข้าวโพดมาขายพี่
ไม่
อโย
ข้าวโพดหมดรุ่น ข้าวโพดคลุกเนย ของแรกก็ดูบรรยากาศนะฮะ
สวัสดี
นึกว่าใคร
ไม่ใช่ ไอ้
นึกว่าใครผู้
ประหารโดนประหารชีวิต
ซื้อทันก็ทันไม่ทันก็กลับบ้าน3 ทุ่ม
นู่
มันไม่ใช่ของเพลงเพลนะยังเหมือนงานช้างใช่ไหมอันนี้ก็มีรูปช้างเนี้ย
นี
แฟชั่น่มาใหม่อ่ะนี่ อ่ะต้นตรงนะ
ร้านนี้ของเล่นครับซื้อมาจากประเทศนอกนะครับนี่ไม่ใช่ไหม
นี่อย่างนี้อ้าว ไม่ใช่ประเทศนอกหรอกของญี่ปุ่นเนี่ย
นี่เอานี่
โอ้ยก็ประเทศนอกกันญี่ปุ่น
เห็นญี่ปุ่นไหมก่อนที่จะเอาการช่วยอะไรช่วยอีกกว่าจะเสร็จ
ฮะ
อะไรคือจะโกย
นี่
ของนอกเลยของญี่ปุ่น
อ้าวก็ทำนู่นทำนี่กว่าจะเสร็จนี่ของญี่ปุ่น เนี่ยดู
<laughs>
มันไม่ใช่ของแปลกปลอมนะ
ใช่
งู
รถพี่เขาพี่ทางหลวง เชิญครับพี่
โอ้ย
เลี้ยว
ของดีหรือเปล่าไม่ใช่หรอวะ
เขาเลี้ยว นี่
แหม กว่าจะถึงหน้างานหนัง
นี่
มันเป็นของยี่ห้อมันขายแป๊บเดียวกลับบ้านเหรอ
อยู่ไหม
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับผมมาถึงแล้วนะฮะบ้านกระทม นะครับผม มาพบกับนันทวันภาพยนตร์นะ D95 หน่วยใหญ่ของ นันทวันนะครับ อันนี้ลงจอกี่เม็ดฮะ ดูในสายตายังไม่รู้ฮะว่ากี่เม็ด แต่ในชุด ตู้เบสตู้อะไรนะครับ ทั้งหมดของ นันทวันนะฮะก็ลง หมดเลยนะครับระบบเครื่องเสียง จอวันนี้1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 2 5 6ดูด้วยสายตานะ เดี๋ยวถามดีกว่าเนาะว่าจอกี่เม็ด นะฮะ ให้ดูบรรยากาศฮะ น่าจะยังไม่ลองนะครับผมรอเวลา เราไปทักทายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม
หน้าไม่โมเต
หอมหมูตะเองหนู
หน้ามาเกลือภาพลืน
<laughs> หนึ่งตัวตราดิ
ตะลิดมันหมดดูอายุเว้ยเมียเลยหวานวาน อายุเว้ย หวานวานเลยอายุเว้ยครั้งแล้ว
ตะลิดมุกร้อยตะลิด
หวานวานนี่
หนึ่ง
อายุเว้ยครั้ง
อ๋อ
อายุเว้ยกันเล็ก
โอ้โห
เนี่ยธรรมดา มาเกลือโดนด่า
นันทวันนะฮะจอใหญ่ชุดใหญ่ อันนี้จอ นานๆทีดูไม่เป๊ะดูไม่ออกครับมันถ้าไม่18ก็20ฮะ ตู้เบสข้างละ24ใบนะครับ ดังกระหึ่มฮะ นันทวันไม่ทำให้ผิดหวังครับผม น่าจะรอพิธีการครับผม ยังไม่เสร็จนะฮะ รวบเสียงเหมือนเดิมครับผม Master Design ข้างล่างก็จะเป็นเทอร์โบ 5,500 ฮะ MT 9,000 ฮะ MT 5,000 MA ข้างบน MA 5,000 นะครับ MA หรือเปล่าเนาะ MA แหละฮะ ชมต่อนะครับบรรยากาศ ค่ำๆมืดๆแล้ว ดูร้านค้ากันต่อ ร้านค้าของเล่นอยู่ทางนู้น ฝั่งนี้มีแต่ของเล่นนะ สอยดาวยังไม่เริ่มเลย มืดแล้วครับผม มืดเรียบร้อย โอ้สอยดาวดูอย่างนี้เยอะมากเลย 18:11 นาทีอะ โอ้โห ต้องเข้าคิวนะครับสอยดาว ทุกปีเข้าคิวยาวมากเลยนะครับต่อแถว นะฮะที่ไปจับรางวัลนะ รางวัลมีแต่รางวัลดีๆอะอย่ารางวัลใหญ่ๆอะ นะครับรางวัลใหญ่ๆ <laughs> เงียบเงียบ เด็กน้อยฮะเด็กน้อย นี่ นะครับ โอ้มีแต่เพลงนะ
เลย
ไป
โอนก็ได้รับโอนหมด
เราไปข้างในดีกว่าเข้าไปข้างใน ตัดแถว มา
มาเร็วมาเร็วทุกคน
เฮ้เข้าแถวเอาอะ เป็นแถวครับเป็นแถว
เหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้วกระทงเหลือไม่เยอะแล้วช่วยกันก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราไปดูงานข้างในอะ
คนขายสอยดาวอยู่ที่ขายกระทงนะจ๊ะต้องมาช่วยซื้อกระทงกันก่อนนะจ๊ะทุกคน ถ้าขายกระทงไม่หมดเราจะไม่เปิดเด็ดขาด เรามีแต่ของดีๆนะจ๊ะ สอยดาว ดีๆเกรดพรีเมียมในราคาที่สอง
เรียน มาตรงไหนก็ได้
เหลือไม่เยอะจ้าเหลือไม่เยอะช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนทำบุญ
มาอีกรอบ ไปดูแสงสี หนังครับผม มาวันนี้ต้องเข้าตรงนี้นะครับ นี่ คณะกรรมการนะฮะยังไม่ให้เปิดเสียงนะครับ กำลังขายกระทงอยู่ แต่ก็กระทงหมดก็จะเปิด สอยดาวกันนะฮะ มันแน่นอนนะ คืนนี้ เต็มหน้าจอ ลองเสียงไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ทีมงานแอดมิน <laughs> มานั่งคอย <laughs> รอก่อนเพราะว่าขายกระทงเสร็จแล้วก็สอยดาว <laughs> แล้วจะเข้ามาเปิดเพราะว่าอย่างนั้น <laughs> โอ้ทีมงานรอแล้วทีมงาน นี่จอประมาณเมตรไงเนี่ย จอ20บ่ไม่จอ18
20
จอ20 18 18นะ จอ18ครับอันนี้
ยึด20กับมายึด20ยับ เป็นในกันเลย
เดี๋ยวเราฟังเสียงครับผม
เอาแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ก่อน
อ๋อ
เนี่ย
ดีเจสบะมาแล้ว
โอ้เจ้าภาพศรัทธา
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ดีเจสบะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลวงพ่อแกบอกอยู่เฉยๆทำบุญก่อน มาแล้วใครไม่ทำบุญน่ะรีบไปทำบุญด้วย ตัดอ้อยไม่ได้หรอกคนคุยยังนอนหลับอยู่ที่บ้านอยู่อย่าเพิ่ง
เข้าทางนี้รอบสองแล้ว
มัน อย่าลืมฝากแฟนๆด้วย 25 พฤศจิกาที่งานช้างวันสุดท้ายขอความกรุณาช่วยไปเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
เริ่มมาแล้ว
ไปเป็นกำลังใจหน้าจอละครเยอะๆ 4 ทุ่มครึ่งเลิกปั๊บกลับบ้านได้เลยแค่นี้แหละ ได้ไง
มาเนี่ยมา
เพราะว่ามีคนบอกว่าจ้างหนังไปทำไมงานช้างเขาบอกอย่างนี้ โอ้พวกบางกุ้งเรื่อยๆไป
เลยเจ็บพี่น้อง
นี่เพิ่งกลับมาจากสมุทรสาครนั่นเนี่ยวัดโคกขาม พม่าเขมรรวมตัวกันไม่รู้คนไหนเป็นพม่าเป็นเขมรจำไม่ได้เราก็วุ่นวัดเลย ดีเจเขมรไปเลย พม่าเขมรถูกกันที่สมุทรสาครกอดคอกันที่ ขนาดสมุทรสาคร
ดีเจสบะมาแล้วนะ
วัดก็ยังรู้จักเรา
น่าจะยัง
แล้วงานช้างไม่รู้จักเราโมไปหน้าพระบาทตูหนู
จัดเพลงไม่ได้อยู่
ฉะนั้นเราต้องไปรวมพลังกันวันนั้น แล้ววันนั้นแจกสติ๊กเกอร์นันทวันด้วยนะครับเอาเลย
อืม
อย่ารีรอรีบเข้ามา โลเทสโลมวยบีบอเซิงเทส
อ้าวเริ่มแล้วชมบรรยากาศกันต่อนะครับผมเริ่มแล้ว
รีบเข้ามาด่วนเลย สวัสดีครับ สวัสดีเป็นรักแฟนกระทงที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีแมวบองโบนกลมกบคะเนียพอนะ สวัสดีพี่บายดองสูบูทุกคน สวัสดีลูกแม่แซมซายครับผม กราบนมัสการหลวงพ่อหลวงพี่ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณกรรมการหมู่บ้านกระทมด้วย เร็วเร็ว ใครอยู่ข้างหลังรีบเข้ามาดูเลย หลวงพี่เอาด้วยหลวงพี่เดินข้าง <laughs> ระวังหลวงพี่ออกมาที่นะ แม่ต้องมูเลยแม่ต้องมูเลย โอ้โหไม่ใช่สาวสวยทั้งนั้นเลย ตรงกลางเลยตรงกลางเลย มาเลย อย่านะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ออกกำลังกายก่อนดูหนัง แล้วจะได้สวยขึ้นสวยขึ้น คุณแม่ต้องพูดเลย ข้างหลังอย่าเกรงใจ เร็วๆอย่าแพ้สมุทรสาครนะเมื่อคืนนี้ เอาเลยลองเอาเลย นี่คือสวยหลวงพี่ดูนะ ข้างหลังนี่ดึงเข้ามาแล้วครับไม่ต้องเกรงใจ